โอเค ก็ สวัสดีนะครับนักศึกษาทุกท่าน นะครับ วันนี้เรามาดูใน ส่วนของ part ที่ 2 ต่อนะครับจาก สัปดาห์ที่แล้ว นะครับที่เราดูในเรื่องของการวิเคราะห์ คุณสมบัตินะครับของสายนำสัญญาณโดยใช้ทฤษฎีวงจร นะครับวันนี้เราก็จะมานะครับดูต่อ นะครับในส่วนของคลื่นนิ่งนะครับ ซึ่งในหัวข้อที่แล้วเนี่ยนะครับเราว่ากันไปถึงในเรื่องของ คลื่นยืน นะครับ เราเรียนในเรื่องของ คลื่นจรนะครับแล้วก็การสะท้อนของคลื่น นะครับ คราวนี้ เราจะมาต่อในเรื่องของ คลื่นยืน นะครับ หรือว่าคลื่นนิ่งนะครับบาง หนังสือตำราก็จะเป็นคลื่นนิ่ง Standing wave นะครับหรือว่าถ้าแปลตามตัวก็คลื่นยืนนะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับ ตรงคลื่นยืนตรงนี้ นะครับ คือในหัวข้อก่อนเนี่ยนะครับได้อธิบายว่ากรณีที่ปลายสายนะครับต่อด้วย matching load นะครับ matching load ก็คือโหลดที่ มีค่า impedance นะครับ ตรงกับสาย นะอย่างเช่นเราใช้สาย 50 โอห์ม นะครับ matching load ก็ต้องเป็น 50 โอห์ม นะครับมันถึงจะส่งผ่าน กำลังงานได้สูงสุดนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติหรือในทางในทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น นะครับเราพบว่า ปลายสายหรือโหลดทั่วๆไปเนี่ยนะครับหรือว่าเครื่อง หรือว่าสายอากาศเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามีเครื่องส่ง นะครับส่งผ่านสายนำสัญญาณไปยังเสา อากาศนะครับที่เป็นเสาสูงนะครับที่เป็น tower เนี่ยนะครับแล้วก็ ส่งไปยังสายอากาศนะครับตัวสายอากาศตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นโหลดทั่วๆไปนะครับมันอาจจะไม่ match พอดีนะครับแต่ เราต้อง match ให้พอดีนั่นแหละแต่ว่าคือเราต้องมีข้อไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่พอดีนะครับ ดังนั้น คือเมื่อไม่ใช่ matching load แล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิด คลื่น ที่สะท้อนกลับมา นะครับคลื่นที่สะท้อนกลับมานะเราเรียกว่าคลื่นยืนหรือว่าคลื่นนิ่งนะครับเป็น standing wave นะครับ เป็น standing wave สะท้อนกลับมานะครับซึ่งคลื่นที่สะท้อนกลับมาเนี่ยนะครับ สามารถ หาได้นะครับ โดยใช้สมการตรงนี้ สมการที่19นะครับสมการที่19นะครับก็คือสมการตัวนี้ นะครับ Vz นะครับเท่ากับ Vg ส่วน2นะครับ e ยกกำลัง ลบอัลฟา z นะครับ ในวงเล็บ1บวกแกมมา L นะครับ1บวกแกมมา L e ยกกำลังลบ2นะครับวงเล็บ a บวก j อัลฟาบวก j เบต้านะครับ L ลบ z นะครับตรงนี้เป็น L นะครับ L ลบ z L นะครับลบด้วย ความยาว z นะครับ ซึ่งถ้ากรณีอัลฟาเท่ากับ0เนี่ยนะครับเราสามารถลดรูปได้เป็น นะครับ Vg ส่วน2นะครับ Vg ส่วน2ในวงเล็บ ตรงนี้หายไปใช่ไหมครับตรงนี้เพราะตรงนี้หายไป นะครับแล้วก็อัลฟาตรงนี้หายไป ก็เหลือเป็น1บวก แกมมา L e ยกกำลังลบ j 2 เบต้านะครับ ในวงเล็บ L บวก z นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซึ่งจะได้ค่า Vmax เนี่ยนะครับ1 Vmax ก็คือเท่ากับ1บวก แกมมา L นะครับ Vg ส่วน2และ Vmin เท่ากับ1ลบแกมมา L Vg ส่วน2นะครับ อันนี้คือค่า max ค่า min นะครับแล้วมาดูคลื่นยืนในกรณี เราต่อปลายสายด้วย ZL และมีอัลฟาเท่ากับ0เนี่ยนะครับเราจะพบว่ารูปคลื่น นะครับ ที่สูงสุดเนี่ยก็คือ Vg ส่วน2นะครับ Vg ส่วน2นะครับ แต่กรณีที่อัลฟาไม่เท่ากับ0เนี่ยนะครับมันจะเกิด คลื่นสะท้อนกลับมานะครับ ด้วย แอมพลิจูดที่ลดลงนะครับด้วยแอมพลิจูดที่ลดลงตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันลดลง นะครับ ถ้าอัลฟาเท่ากับ0เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า amplitude เนี่ย ที่สะท้อนกลับมาเนี่ยนะครับมันจะ คงที่นะครับคงที่ตลอด นะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับมันก็จะ มีการลดทอนแล้วก็ amplitude มันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กรณีที่ปลายสายลัดวงจร นะครับ กรณีที่ปลายสายลัดวงจร นะครับมันก็จะได้คลื่นที่สะท้อนกลับมา เป็นลักษณะนี้ นะครับอันนี้คือปลายสายลัดวงจร อันนี้คือปลายสายเปิดวงจร นะครับเราจะเห็นว่า ตรงนี้ นะครับกับตรงนี้ที่มีความแตกต่างกัน นะครับ ซึ่ง เราจะพบว่า นะครับเนี่ยนะครับ คือลักษณะของคลื่นที่ได้เรียกว่าคลื่นนิ่งหรือว่าคลื่นยืนเนี่ยนะครับจะแสดงเป็นค่า RMS นะครับจะแสดงเป็นค่า RMS นะครับของคลื่นที่จุดนั้นๆ นะครับอย่างเช่นรูปคอรูปตรงนี้นะครับกรณีที่ปลายสาย ลัดวงจร นะครับคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นที่ปลายสายลัดวงจรนะครับและปลายสายเปิดวงจรนะครับ แกมมา L เนี่ย ของกรณีลัดวงจรจะเป็นค่า-1นะครับแกมมา L นะครับ เท่ากับ-1นะครับส่วนกรณีที่ ปลายเปิดวงจรนะครับ แกมมา L ตัวทีครับ นะครับแกมมา L จะเท่ากับ1นะครับแกมมา L จะเท่ากับ1ดังนั้นคลื่นนิ่งที่จะได้ นะครับที่ได้จะมีค่าสูงสุดเป็น VG นะครับและมีค่าต่ำสุดเป็น0นั่นเองนะครับ โดยตำแหน่งนะครับที่เกิดค่าสูงสุดและต่ำสุดเนี่ยจะเหลื่อมกันอยู่ที่ แลมดา G นะครับก็คือความยาวคลื่นส่วนด้วย4นะครับ ต่ำสุดกับสูงสุดนั่นคือนะครับ แลมดา G นะครับ ส่วน 4 เมื่อ1ส่วน4เท่าของ 0.25 เท่าของ lambda g นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะสลับกันนะในกรณีที่ ปลายสายเนี่ยนะครับมัน ต่อไว้ด้วย matching load นะครับจะไม่มีการสะท้อนกลับนะครับและคลื่นนิ่งจะเป็นเส้นโค้งที่แกว่ง ที่ไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับ จากกรณีคลื่นนิ่ง เนี่ยนะครับในกรณีที่อัลฟาเท่ากับ0เนี่ยค่า SWR VSWR นะครับสามารถ หาค่าได้นะครับโดยใช้สมการตรงนี้นะครับก็คือเป็น Vmax นะครับ Vmax หารด้วย Vmin นะครับเท่ากับ V บวก บวกนะครับ V ลบหารด้วย V บวกลบ V ลบนะครับ หรือเท่ากับ1บวก 1บวก absolute gamma L นะครับ หารด้วย1ลบ absolute gamma L นะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็น voltage standing wave ratio หรือว่าค่า VSWR ที่ ใช้กันมากในงานสื่อสารหรืองานทางด้านสายอากาศนะครับ เราจะเรียกว่าค่ามีค่า VSWR เท่าไหร่นะครับ VSWR ที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือต้องเป็นค่าที่ น้อยที่สุดอย่างเช่น1ต่อ1อย่างนี้นะครับ หมายความว่าคือไม่มีการสะท้อนกลับมาเลยถ้า1ต่อ1นะครับ แต่ความจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ มันก็จะมีค่า1ต่อ 1.2 1ต่อ 1.5 อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง การ match นะครับ เราต้องดูค่า VSWR เนี่ยนะครับ ให้มีค่าใกล้เคียง 1 มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ให้มีค่ามากที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับ อันนี้ในกรณีที่ อัลฟาเท่ากับ0เนี่ยนะครับ ค่า VSWR นะครับ จะมีค่าคงที่โดยไม่ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งของ Z เลยนะครับ อย่างเช่น สายที่มีความยาว 50 ที่มี impedance 50 โอห์มเนี่ยนะครับ ถ้าเรา match impedance นะครับ เราก็เอา เท่าไหร่ครับ gamma L มาลบกับ 50 ก่อน นะครับ เอา 50 บวกกับ J 50 ลบ 50 ก็คือเราต้องทำให้ ส่วนตัวนี้หายไปใช่ไหมครับ หารด้วย 50 บวก J 50 บวก 50 นะครับ เราจะได้เป็น J หาร2บวก j นะครับ ซึ่งจะ ทำให้ได้ค่า VSWR เท่ากับ 6.2 นะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งของ คือการหาค่า gamma L นะครับ gamma L นะครับ1บวก gamma L ลบ1ลบ gamma L นะครับ ซึ่งกรณีที่อัลฟาไม่เท่ากับ0เนี่ยนะครับ การคำนวณ VSWR เนี่ยจะต้องใช้สมการที่ 19 นะครับ สมการที่ 19 ก็คือสมการตัวนี้นะครับ ในการที่จะ คำนวณในกรณีที่อัลฟาไม่เท่ากับ0นะครับ ก็คือสมการตรงนี้ เราใช้สมการที่ 19 นะครับ ในการคำนวณ นะครับ ซึ่งจะได้ผลแตกต่างกันไปตามแหล่ง Z นะครับ เพราะว่าค่า Vmax และ Vmin เนี่ยจะเปลี่ยน ไปตลอดนะครับ ตามตำแหน่ง Z นะครับ ค่า VSWR เนี่ยจะคำนวณจากจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดติดกัน นะครับ ซึ่งจะคำนวณได้ นะครับ ถ้าให้เขียนเป็น sigma L gamma L เขียนได้เป็น gamma L นะครับ E J theta นะครับ ซึ่งจะ มีค่า นะครับ ซึ่งจะมีค่าสูงสุดตามตำแหน่งที่นะครับ ตามตำแหน่งนี้ นะครับ ก็คือ2เบต้านะครับ ในวงเล็บ L ลบ Z1 นะครับ เท่ากับ มุมเซตาบวก2 n พายนะครับ หรือว่า z1 เท่ากับ L ลบในวงเล็บเซตาบวก2 n พายหารด้วย2เบต้านะครับ สำหรับจุดต่ำสุดจะเกิดขึ้นตรงตำแหน่งนะครับ2เบต้า ในวงเล็บ L ลบ z2 นะครับ เท่ากับเซตาบวก 2n บวก1นะครับ คูณกับพาย นะครับ หรือว่าเป็นตำแหน่งนี้ นะครับ เมื่อแทนค่า z1 และ z2 เนี่ยสำหรับ n นะครับเดียวกันในสมการที่ 19 เราจะได้ค่า v max และ v min อยู่ติดกัน ซึ่งสามารถคำนวณค่า VSWR ได้ นะครับ ผมขออนุญาตเขียน นะครับ โดยใช้ ตัวนี้ดีกว่านะครับ เรามาดูค่า VSWR นะครับ V SWR เนี่ย มันจะเท่ากับ นะครับ E ลบ อัลฟา Z นะครับ อัลฟา Z 1 คูณอยู่กับ อะไรครับ1บวก แกมมา L นะครับ absolute gamma L นะครับ e ยกกำลัง ลบ2อัลฟา นะครับ L ลบ Z 1นะครับวงเล็บ ปิดอีกทีหนึ่งนะครับหารด้วย นะครับ e ลบอัลฟา z 2นะครับ z 2วงเล็บนะครับ1ลบ แกมมา L e ยกกำลัง ลบ2อัลฟา L ลบ z 2นะครับวงเล็บปิด นะครับ เป็นสมการที่22นะครับสมการที่22นะครับดังนั้นจากสมการที่22เนี่ยเราสามารถ ที่จะ ลดรูปสมการได้เป็น ยังไงบ้างครับ นะครับเราจากสมการนี้นะครับจะเท่ากับ e นะครับยกกำลังลบอัลฟา แลมดา g ส่วน4นะครับแลมดา g ส่วน4นะครับที่รูปเมื่อกี้นะครับที่เราดูเราจะเห็นว่ามัน มีค่า maximum minimum เนี่ยต่างกันอยู่ แลมดา g ส่วน4นะครับแลมดาก็คืออะไรครับแลมดา g แลมดา เท่ากับ c ส่วน f นะครับอันนี้ความเร็วแสงนะครับ3คูณ10ยกกำลัง8หารด้วยความถี่นะครับ ความถี่ของ generator หรือว่าตัวกำเนิดความ ตัวเครื่องส่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าใครที่ยังงงกับว่าเอ๊ะ lambda g คืออะไร นะครับคูณอยู่กับ คูณอยู่กับ 1 บวก นะครับแกมมา L e ยกกำลัง ลบอัลฟา นะครับ เซตา บวก2 n pi นะครับ หารด้วยเบต้า ครับวงเล็บปิด ตรงนี้ก็จะเป็น 1 ลบ นะครับลบ absolute gamma L e ยกกำลังลบอัลฟา นะครับ เซตา บวก ในวงเล็บ 2n บวก1นะครับพาย คูณพายนะครับ หารด้วยเบต้า แล้วก็วงเล็บปิด นะครับอันนี้ลองไปดูในสไลด์นะครับอาจจะเขียนผมอาจจะเขียนไม่สวยนะครับตรงนี้ นะครับมัน ย่อมาจาก สมการตรงนี้นะครับค่า VSWR ตามสมการที่ 22 เนี่ย นะครับจะมีค่าเล็กลงใกล้เคียง 1 มากขึ้นเมื่อ n มีค่าใหญ่ขึ้นนะครับคือถ้า n มีค่า เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าใกล้เคียง 1 นะครับ หรือขึ้นอยู่กับตำแหน่งของ z นะครับอยู่ห่างจากปลายสายมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าใน Vmax และ Vmin เนี่ยนะครับจะแตกต่างกันน้อยลงนะครับเมื่อตำแหน่ง z อยู่ห่างจากปลายสายมากขึ้น นะครับ ดังนั้นนะครับ SWR เนี่ยนะครับที่ดีมันควรจะมีค่าใกล้เคียง1นะครับก็คือค่า VSWR นะครับควรมีค่า ใกล้เคียง1ต่อ1นะครับหรือว่าใกล้เคียง1นั่นเองแต่ในความเป็นจริงมันก็จะ ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับใกล้เคียง1นะครับผมย้อนกลับไปดูที่สไลด์ นะครับ อันนี้เราก็สามารถมาตามที่สไลด์ได้นะครับ ต่อมาเป็น input impedance นะครับของ สายนำสัญญาณนะครับ ในหัวข้อที่ 2.2 เนี่ยนะครับ impedance ในทฤษฎีวงจรทั่วไปเนี่ยนะครับเรานิยามบอกว่า ไฟฟ้า นะครับและกระแสไฟฟ้าที่จุดสังเกตเนี่ย และในกรณีของสายนำสัญญาณนั้นเราจะแยกคลื่นเป็น2ทิศทางนะครับก็คือ ไปในทิศทาง ทางบวกนะครับหรือว่า V บวก I บวก แล้วก็ทิศทาง V ลบ I ลบนะครับ เมื่อหาค่า impedance จากคลื่นในแต่ละทิศนะครับจะได้ค่าเท่ากัน และ เท่ากับ ZC นะครับก็คือ impedance ของสายนั่นเอง นะครับดังนั้นเราหาค่า impedance ตาม จุด Z ต่างๆนะครับเราจะหาได้ยังไง นะครับโดยที่ Z in จะเท่ากับ V Z นะครับหารด้วยอะไรครับ I Z นะครับ จะเท่ากับ ZC นะครับคูณอยู่กับ E ซึ่งเป็นสมการคลื่นในสายนะครับตรงนี้ลบ แกมมา Z นะครับ บวก อันนี้ก็เป็นแกมมาเรียกแกมมาเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น ค่า reflection coefficient นะครับตรงนี้ e ลบแกมมา L นะครับ e ยกกำลังลบแกมมา L นะครับ คูณกับ e ยกกำลัง ลบ แกมมา นะครับ L ลบ Z นะครับ หารอยู่กับ e ยกกำลัง ลบ แกมมา Z นะครับ ลบ แกมมา L E ลบแกมมา L คูณกับ e ยกกำลัง ลบแกมมา นะครับ L ลบ Z นะครับ L ลบ Z นะครับ จากนั้นเราก็จากสมการตัวนี้ นะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ จะเท่ากับ ZC นะครับ e ยกกำลัง เดี๋ยวเขาแบ่งเป็นล่างกับบนนะครับเป็น ล่างกับบนเป็น e ยกกำลัง y แกมมานะครับ L ลบ Z นะครับ L ลบ Z บวกอยู่กับแกมมา L e ยกกำลัง นะครับลบแกมมา L ลบ Z นะครับ ลบแกมมา L ลบ Z นะครับอันนี้ก็เป็น e ยกกำลัง แกมมา นะครับ L ลบ Z นะครับลบ แกมมา L e ยกกำลังลบ แกมมา L ลบ Z นะครับ จะเท่ากับ เท่าไหร่ครับตรงนี้ เขามองว่าตรงนี้ L ลบ Z เนี่ยนะครับก็คือเป็น Z dash นะครับ Z dash ก็คือ มองจากฝั่งก็คือ เป็น impedance ที่มองจากฝั่งโหลด นะครับ มองจากฝั่งโหลดมานะครับมาหา generator นั่นเองนะครับเขาให้เป็น Z dash นะครับ ZL dash นะครับเราก็จะได้เป็น ตัวที่เป็น Z dash นะครับเป็น ZC ก็จะเท่ากับ e ยกกำลัง แกมมา นะครับ Z dash นะครับ บวก แกมมา L e ยกกำลัง แกมมา แกมมาโทษทีครับลบแกมมา Z dash นะครับตรงนี้ หารด้วย e ยกกำลัง แกมมา Z dash นะครับลบ แกมมา L e ยกกำลัง ลบ แกมมา Z dash นะครับตรงนี้ ซึ่งเขาก็แตกมาอีกนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้มันคือ อะไรครับ แกมมา L เนี่ย มันเท่ากับ Z อะไรครับ ZL ลบ ZC หารด้วย ZL บวก ZC นะครับ ใช่ไหม นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นแกมมา L นะครับ